รู้สึกยังไงบ้างที่เขาทำรูปเปรียบเทียบเรา
โอ้โฮรู้สึกคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องแบบไปเปรียบเทียบกับเขาเพราะว่าคือเขาอยู่แบบ ระดับโลกเลยก็ว่าได้อะครับแต่ของเราแบบระดับแค่นี้เองก็แบบขอบคุณทุกคนมากครับ
อันนี้แฟนคลับส่งมาให้เราดูไหมคะหรือว่าเรามีโอกาสได้เห็นที่ไหน
มีไปเห็นก็คือผู้จัดการส่งมาให้ดูด้วยครับส่วนหนึ่งใช่ครับ
แล้วล่าสุดก็คือ เล่นละครซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิต
ในชีวิตใช่ครับเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกครับ
คิดนานไหมกว่าจะรับบทกว่าจะรับเล่น
คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดนานก็คือมีช่วงหนึ่งที่แบบเออเราอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็แบบช่วงหนึ่งก็คือผมไปบวชมาด้วยแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบว่างพอดีแล้วก็เขาก็เปิดรับสมัคร casting อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองไปดูครับ
มันต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าทำการบ้านเยอะไหม
โอ้โฮพี่คือแบบ เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยก็ว่าได้เพราะว่าเล่นละครปกติอะมันก็ว่ายากอยู่แล้วแต่ว่าพอมาเล่นวายเราต้องแบบ อีกขั้นหนึ่งเลยอะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราต้องเล่นแบบเป็นชายชายใช่ไหมเราก็แบบเราต้องอินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อแม่เราว่ายังไงบ้าง
พ่อแม่จริงๆเขาไม่ได้ว่าอะไรนะคือแบบก็ชิลๆอยู่แล้วอะครับคือเข้าใจว่ามันเป็นการทำงานมากกว่า
แล้ววันที่เราไปแบบไปบอกท่านว่าเราจะรับเล่นซีรีส์วายมีฉาก love scene อะไรอย่างเงี้ยเขาให้คำแนะนำเรายังไง
ไม่บอก
ไม่บอกเลยเหรอ
ไม่บอกเลย
อยู่ๆก็คือเล่นเลยปุ้งเลย
ก็คือไปเล่นเลยใช่ครับก็รอให้เขาดูเอาเองเลย
ตอนนี้
เซอร์ไพรส์
ตอนนี้ถ่ายหรือยังคะ
ถ่ายไปแล้วครับถ่ายไปแล้วเกือบเลยครึ่งเรื่องแล้วครับใช่ครับ
ฉาก love scene เยอะไหม
เยอะไหมอันนี้บอกได้ไหมไม่รู้ว่า
แต่ก็ให้อยากให้ไปดูในละคร
ใช่ก็คือมีแน่ๆแต่ว่าอยากให้ดูในละครมากกว่าจะได้ฟินแบบให้ถึงใจเลย
เขินไหมเวลาแบบเล่นกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เขินนะก็เพราะว่า คือผู้หญิงก็เขินแล้วเราต้องมาเล่นกับผู้ชายแล้วแบบทุกคนต้องมาดูเราแบบ love scene อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เขินแล้วก็ไม่ชินด้วยครับ
เราละลายพฤติกรรมยังไงบ้าง
พี่เมย์ครับพี่เมย์เป็นผู้จัดเรื่องนี้ใช่ไหมครับเขาก็มีทุกเรื่องอยู่แล้วผมว่าต้องมีการเวิร์กช็อปทุกเรื่องอะครับ นักแสดงทุกคนก็คือได้เวิร์กช็อปกันหมดก็คือเหมือนได้ละลายพฤติกรรมไปด้วยในตัวครับแต่ส่วนคู่ผมก็คือ เขาเรียกว่าอะไรละลายกันมากพอสมควร
เรากลัวไหมว่ารับบทวายแล้วเราจะกลับไปเล่นแบบบทปกติไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคิดบ้างนะครับเพราะว่าแบบดูจากแบบเคสแบบพี่ๆคนอื่นเห็นว่าแบบพอแบบเรากลับมาเล่นแบบปกติแล้วอะมันก็จะมีประเด็น drama อยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือแบบ อยากฝากให้ทุกคนว่าเข้าใจในการทำงานของนักแสดงนิดหนึ่งอะครับก็คือแบบทุกคนก็เหมือน ต้องรับผิดชอบหน้าที่รับ character มาแล้วเราก็ต้องเล่นให้สมบทบาท
เรา
ใช่ครับ
ทำใจไว้หรือยังถ้าแบบถ้าสมมติว่าละครซีรีส์ on ไปแล้วอะแล้วจะมีคนคิดว่าเราไม่แมนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทำใจตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เรียนตั้งแต่มต้นแล้วมั้งครับเพราะว่ามีแต่คนคิดแบบเนี้ย
แต่จริงๆคือเราแมน100%
ใช่แมน100%
หวานใจเรามีหรือยัง
อะไรนะ
แฟนเรามีหรือยัง
แฟนโสดครับผมตอนนี้
ทำไมถึงโสดอ่ะ
ตอนนี้อยากแบบเขาเรียกโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวมากกว่าเพราะว่าแค่แบบเราได้โอกาสตรงนี้มาแล้วไงพี่แล้วก็ได้เล่นซีรีส์วายด้วยแล้วก็เป็นซีรีส์ที่แบบ TharnType The Series แล้วเป็นซีซั่น2คือมันกระแสมันแบบมาอยู่แล้วแล้วแบบ เราก็เป็นคนเครียดซีเรียสด้วยในการทำงานคือที่อยาก จะโฟกัสเรื่องงานมากกว่าตอนนี้ครับ
เราคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ไว้เยอะไหม
คาดหวังไหมคาดหวังครับคาดหวังไว้เยอะด้วย
แล้วถ้าวันหนึ่งสมมติว่ามันแบบไม่เป็นอย่างที่เราหวังเราจะแบบ
คือคาดหวังในนะที่นี้คือแบบอยากให้คนดูแบบสนุกไปกับซีรีส์มากกว่าส่วนการทำงานเราก็แบบ เรารู้อยู่แล้วว่า ทำงานให้เต็มที่ทำการบ้านมาให้ดีที่สุดเท่าที่แบบตัวเองทำได้
แล้วฝากแฟนๆ
ครับ ก็ เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผมนะครับTharnTypetheSeriesSS2 นี้นะครับรับบทเป็นเซอร์รัสนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ไปแล้ว